เฮ้ย นั่นมันรถคุณแน็กนี่หว่า
คุณส่งฉันที่นี่แหละค่ะเดี๋ยวฉันเดินไปทำงานเอง
คุณแน่ใจนะครับ
แน่ใจสิคะเมื่ออยากทำงานในบริษัทคุณเดินใช้ความสามารถของตัวเองอะ
โอเคครับงั้นก็โชคดีนะครับ เดี๋ยวผมไปคุยกับลูกค้าก่อน ตั้งใจทำงานนะ
โอเคค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว
ไปนะ
บายครับ
ผู้หญิงเหรอ ได้ข่าวว่าคุณแน็กเพิ่งแต่งงาน หรือว่าคุณแน็กจะเอาภรรยามาทำงานที่บริษัทอ่ะ เออ
เธอมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ฉันต่างหากที่ต้องถามเธอ บริษัทใหญ่โตขนาดเนี้ย คนกระจอกแบบเธอมาทำงานที่นี่ได้ยังไง แล้วเนี่ยดูสิ แต่งตัวเหมือนฉันอีก เอาเงินที่ไหนไปซื้อ เธอรู้ไหมว่าแบรนด์เนี้ย ราคาเป็นหมื่นเลยนะ อ๋อ อย่าบอกนะ ว่าเธอซื้อของปลอมมาใส่อ่ะ
ฉันมั่นใจนะ ว่าฉันใส่ของจริง เธอหรือเปล่าอ่ะที่ใส่ของปลอมอะคะ
สวัสดีครับภรรยาท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
เธอเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหม โต๊ะเธออยู่ตรงนู้นไปนั่งได้เลย เป็นภรรยาท่านประธานนี่ยังต้องทำงานอีกเหรอครับ ว่าแต่ชุดนี่สวยนะครับเนี่ยท่าทางจะแพงน่าดู
ตอนนี้ผู้จัดการกำลังเข้าใจผิดว่าฉันเป็นภรรยาท่านประธาน <laughs> เราสวมรอยไปเลยแล้วกัน เผื่อจะได้ใช้ชีวิตที่นี่ได้ง่ายขึ้น <laughs> อย่าเรียกว่าภรรยาท่านประธานเลยดีกว่านะคะ ให้เรียกว่าคุณมะเหมี่ยวดีกว่า เป็นภรรยาท่านประธานอ่ะก็ต้องทำงานสิคะ แล้วจะงอมืองอเท้าได้ไงล่ะ อีกอย่างเนี่ย ชุดเนี้ยไม่แพงหรอกค่ะ ก็แค่หลักหมื่นเองอ่ะ ฉันเนี่ยจ่ายได้สบายๆอยู่ละ ไม่เหมือนใครบางคนที่ซื้อของปลอมมาใส่อะค่ะ น่าอายจังเลยนะคะ
โอ้ครับ เออคุณมะเหมี่ยวครับ ข้างล่างตึกเนี่ยมีร้านอาหารอร่อยมากเลยนะครับงั้นให้ผมพาคุณมะเหมี่ยวไปเลี้ยงต้อนรับดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับ
ค่ะ
ที่รักทำอะไรอยู่ครับ
ก็กำลังเคลียร์ของพวกนี้ไงสิคะ
อ้าว แล้วทำไมพนักงานไม่มาช่วยคุณทำอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เองอะว่าแต่คุณมาทำไมคะเนี่ย
ก็ตอนนี้เที่ยงแล้วไง ผมก็จะมาชวนคุณไปทานข้าวอ่ะพอดีว่าร้านอาหารข้างล่างตึกเนี่ยอร่อยมากเลยนะไปไปกันเถอะ
นะคะ ตอนนี้เมย์ยังไม่หิวอ่ะ ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะ
อืม
ตอนนี้คุณออกไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาเห็นเนี่ย จะดูไม่ดีนะ ไป
อืมไม่อยากไปเลย
ไป
งั้นตอนเย็นเรากลับพร้อมกันนะ
ได้ค่ะ
งานส่วนเนี้ยเธอทำให้หมดเลยนะ ฉันขอก่อนเลิกงาน นะจ๊ะเพื่อนรัก
แต่งานส่วนเนี้ยเป็นงานของเธอนะมะเหมี่ยว
นี่เธอจะโวยวายอะไรนักหนาเนี่ยฮะคุณมะเหมี่ยวบอกให้เธอทำเธอก็ทำไปสิ
ผู้จัดการคะแต่งานนี้เป็นของมะเหมี่ยวนะคะถ้าให้ฉันทำหมดเนี่ยแล้วมะเหมี่ยวจะทำงานอะไรอ่ะ
พอดีว่าเย็นนี้ฉันมีนัดอ่ะ ขอตัวนะ อ้อ แล้วงานส่วนเนี้ยเธอทำให้หมดเลยนะ พรุ่งนี้เช้าอ่ะฉันจะมาดู
คุณมะเหมี่ยวมีนัดกับท่านประธานเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
งั้นงั้นเชิญเลยครับคุณมะเหมี่ยว
ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมทำงานนี้ให้เสร็จล่ะ
อืม ดีมาก เอางานส่วนนี้ไปทำด้วย
มันจะเกินไปแล้วนะมะเหมี่ยว งานที่เธอให้ฉันทำเมื่อวานอ่ะฉันก็ทำทั้งคืนไม่ได้นอนเลยเนี่ย
แล้วไงอ่ะ
อ่าทุกคน วันนี้คุณแน็กเขาจะมาตรวจงานที่บริษัทนะ ตั้งใจทำงานกันด้วย ผมว่าที่คุณแน็กมาตรวจแผนกเราวันนี้เนี่ย ต้องมาหาคุณมะเหมียวแน่ๆเลยครับ
ถ้าคุณแน็กอะไรนั่นมา ความแตกแน่เลย ทำไงดีวะเนี่ย ต้องออกไปจากตรงนี้ก่อน เอ่อ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ พอดีว่ามีธุระด่วนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไม่อยากจะไปไปไหนนะครับ คุณแน็กกำลังจะมานะครับคุณแน็กสวัสดีครับ คือว่าภรรยาของคุณแน็กเขา
เฮ้ย นี่คุณเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมคุณแน็กเขาไม่สนใจคุณมะเหมี่ยวแล้วก็อุ้มเมยไปเฉยเลยอะครับ
เออ ก็ ก็เมยมันเป็นลมไงคะ คุณแน็กเขาเป็นถึงประธานบริษัทที่นี่แล้วเขามีจิตใจที่ดีไง เห็นพนักงานเดือดร้อนก็ต้องเข้าไปช่วยเป็นธรรมดาไหมล่ะ
อ๋อ หรือว่า เมยมันคิดจะอ่อยคุณแน็กสามีของคุณนะครับ
คุณบอยคะ จริงๆแล้วเนี่ย เมยเขาเป็นเมียน้อยของคุณแน็กจริงๆค่ะ ตั้งแต่ฉันกับคุณแน็กเราแต่งงานกันมาเนี่ย ก็มีแค่เมยคนเดียวเนี่ยแหละค่ะที่พยายามจะแทรกกลางระหว่างฉันกับคุณแน็กอะ
อ๋อ ถึงว่าแหละวันแรกที่มาทำงานก็แต่งตัวเลียนแบบคุณมะเหมี่ยว แถมยังแกล้งเป็นลมต่อหน้าคุณแน็กอีก นี่มันตอแหลชัดๆผมเป็นผู้จัดการผมจะไม่ไล่มันออกเดี๋ยวนี้แหละ
อย่านะคะ เออ คือว่า คุณไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ค่ะ อีกอย่างคุณแน็กเขาอาจจะเป็นคนรับเมยเข้ามาทำงานที่นี่ก็ได้ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อ่ะ ถ้าเกิดคุณแน็กเขารู้ว่าเมยโดนไล่ออกเนี่ย ฉันกับคุณแน็กอาจจะทะเลาะกันถึงขั้นหย่าร้างกันได้เลยนะคะ ทางที่ดีอ่ะคุณบอยช่วยเก็บเรื่องที่ฉันบอกทุกๆเรื่องไว้เป็นความลับได้ไหมคะแล้วก็ทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคะคุณบอย ฉันรักคุณแน็กจริงๆอ่ะฉันไม่อยากให้คุณแน็กเดือดร้อน ร้อนใจอะค่ะ
โอเคครับได้ได้ครับได้ครับคุณมะเหมี่ยวไม่ต้องห่วงนะครับผมอยู่ข้างคุณมะเหมี่ยวแน่นอนครับ สักวัน ผู้หญิงคนนั้นจะต้องได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาทำครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะคุณบอย
ไงครับ ทำไมคุณถึงเป็นลมแบบนี้อ่ะ ผมเป็นห่วงคุณมากเลยนะรู้ไหม
นะคะ เมย์ก็คงทำงานหนักเกินไปอ่ะ และที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้เมย์ท้องค่ะ
คุณว่าไงนะ งั้นคุณไม่ต้องทำงานเลย ผมเป็นห่วงคุณมากเลยนะรู้ไหม กลับไปอยู่บ้านเฉยๆเลย
นะคะ คุณก็รู้นี่ว่าเมย์ชอบทำงานนี้อ่ะ งั้นเมย์สัญญานะคะว่าเมย์จะไม่หักโหม ทำงานหนักอีกโอเคไหม นะคะ
โอเคครับ
อ่ะทุกคน คุณแน็กบอกว่าให้โบนัสหนึ่งแสนบาทกับคนที่ทำรายงานเล่มนี้ แล้วก็ให้นำเสนอโปรเจกต์นี้ให้กับลูกค้าด้วย
จริงเหรอคะ ไม่เสียแรงเลยที่ฉันตั้งใจทำจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนน่ะ
เดี๋ยวนะมะเหมี่ยว นี่มะเหมี่ยวเธอลืมไปแล้วเหรอ งานนี้ฉันเป็นคนทำอ่ะเธอจำไม่ได้แล้วไงคะ
พูดอะไรของเธอ เธออย่าลืมสิว่างานเนี้ยมันเป็นงานของฉันนะ
เธอนี่มันหน้าด้านจริงๆนะ งานของเธอเนี่ยไม่ได้ทำเลยสักอย่าง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเมย ทำหน้าที่ของเธอไปซะ ไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือนแล้วกัน
แต่ผู้จัดการคะฉันเป็นคนทำงานนี้จริงๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ฉันจะเป็นคนนำเสนอให้กับลูกค้าเอง
นี่ เอา
เดี๋ยวก็ได้รู้ ว่าใครกันแน่ที่จะได้นำเสนอกับลูกค้า
คุณเจฟฟี่กับคุณแน็กเชิญเลยครับ เดี๋ยววันนี้คนที่ present โปรเจกต์จะเป็นคุณมะเหมี่ยวนะครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยังไงคะคุณบอย ฉันบอกคุณไปแล้วนะคะ ว่าโปรเจกต์เนี้ยฉันเป็นคนทำ ทำไมถึงให้มะเหมี่ยว present ล่ะคะ
เธออย่าวุ่นวายได้ไหมเมย ออกไปซะไป วันนี้ฉันจะไล่เธอออก
แต่ฉันมีหลักฐานนะคะว่าฉันเป็นคนทำอ่ะ ข้อมูลหายไปไหนอ่ะ
นี่ ลบไปเลย นี่ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เธอรู้ไหมว่างานเนี้ยมันเป็นงานที่สำคัญมากเลยนะ อย่ามาแอบอ้างผลงานของคนอื่นให้เป็นผลงานของตัวเองสิ
นี่มันยังไงกันแน่ครับ สรุปว่าใครเป็นคนทำผลงานนี้
ฉันเป็นคนทำค่ะ
ฉันทำค่ะคุณแน็ก นี่มันเป็นงานของฉัน เมยจะไปทำได้ยังไงคะ
แต่ฉันทำจริงๆนะ คุณเชื่อฉันนะคะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ พวกคุณทำงานกันยังไงเนี่ย ผมต้องมานั่งฟังพวกคุณทะเลาะกันเหรอ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
มะเหมี่ยว งานนี้เธอเป็นคนทำใช่ไหม ถ้าเธอเป็นคนทำโปรเจกต์เนี้ย เธอก็ต้องจำแผนการตลาดที่เธอทำได้ใช่ไหม ไม่ต้องดูหรอกเนาะ ส่วนคอมเนี้ย ก็ให้คุณเจฟฟี่ดูประกอบตอนที่เธอ present ไปแล้วกัน
แบบนั้นก็ดีครับ จะได้รู้กันไปเลย ว่าใครเป็นคนทำงานนี้
งั้นถ้าพร้อมแล้วก็ present เลยนะคุณมะเหมี่ยว ให้มันรู้ไปเลยครับ ว่าใครกันแน่ที่โกหก
คือว่า โปรเจกต์นี้ <laughs>
งั้นเดี๋ยวฉัน present เองค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจสซี่สำหรับแผนการตลาดที่วางไว้ในสาม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ผมชอบโปรเจกต์พวกคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เลขาผมมาทำสัญญาด้วยกัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คือฉัน
บอย ผู้หญิงคนนี้คือใคร ทำไมเขาไม่ทำงานของตัวเอง แล้วยังมาแอบอ้างเอาผลงานของคนอื่น มาเป็นผลงานของตัวเองอีก
คุณมะเหมี่ยวภรรยาคุณแน็กไงล่ะครับ
อะไรนะ ใครคือภรรยาของผม ภรรยาของผมเนี่ย คือคุณเมย คนนี้ไง
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าพูดอะ
มะเหมี่ยว นี่เธอแอบอ้างว่าเป็นภรรยาคุณแน็ก เพื่อจะเอาเปรียบฉันเหรอ
ผมไล่คุณออก ทำงานไม่ได้ แล้วยังมาใช้นิสัยแบบนี้ในบริษัทของผมอีก บริษัทของผม ไม่ต้องการพนักงานที่มีนิสัยแบบนี้ เชิญครับ
เออ คุณเมยครับคือผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ผ่านมาคือผมไม่รู้จริงๆอะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่คุณบอยเป็นผู้จัดการนะคะ ควรจะมีความยุติธรรมมากกว่านี้ หยุดเลียแข้งเลียขา กับคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะ
จะยืนบื้ออยู่ทำไมอะ กลับไปทำงานสิ หรือว่าอยากโดนไล่ออกอีกคนนึง
ครับครับขอโทษครับผมจะตั้งใจทำงานครับ
หลายนักนะเราอะ แต่วันนี้คุณเก่งมากเลยนะ ผมภูมิใจในตัวคุณสุดๆเลย
ขอบคุณค่ะ
งั้นต่อจากเนี้ย เราก็เปิดตัวไปเลยไหมอะ ว่าคุณเนี่ยเป็นภรรยาของประธานบริษัท จะได้ไม่ต้องเกิดเรื่องวุ่นวายปัญหาเยอะแยะแบบเนี้ย
ก็ได้ค่ะ
ทุกคนครับ
ภาพเธอเดินเข้ามาสบตาจำฉันให้ไว้วัน ยิ้มเธอที่ยิ้มให้แก่กันมันสั่นไปทั้งใจ ภาพเธอข้างๆเดินจับมือพาข้ามทางมาลายแกล้งเดิน